ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมสวัสดี เช้าครับวันนี้ครับผมเราจะมาตางปลาครับพี่น้องเลยว่า ปลาเจ้า ตาไก่มุ้งมาด้วยครับพี่น้องอยู่ในกระสอบครับผมปลามา สี่หลังครับวันนี้ครับผมนี่ครับผม นี่ครับ สี่หลังเดี๋ยวจะ ปลาไปดักโอ้โหมาทำกับข้าวกินครับพี่น้อง ตัดหญ้าสวนยางครับผม ไม่ได้ตัดมาเป็นปีแล้วครับผมรกแล้วครับผมนี่เพิ่งมาตัดไปวันก่อนครับผม นี่เลยครับพี่น้องครับผม ตาข่ายมุ้งของเราครับผม นี่ก็มีเครื่องแกงมานิดหน่อยครับผมเดี๋ยวจะทำเมนูแกงคั่วกินกันแบบสดๆเลยครับผมปลา ก่อนอื่นก็ ต้องไปผสมอาหารก่อนนะครับพี่น้อง เราต้องใช้เหยื่อล่อครับผมไม่งั้นเขาไม่เข้านะครับผมปลา นี่ครับผมเหยื่อที่ผมใช้ล่อก็เป็น อาหารหมูนะครับพี่น้อง อาหารหมูเม็ดเล็กนะครับผมใช้ไม่มากครับผม ใส่ไปครับผม สี่ลูกก็กลับประมาณนั้นครับผมแล้วก็ผสมกับ อาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับผมเพราะว่า มันจะพอง่ายครับพี่น้องแต่เม็ดเล็กๆครับผม โอเคครับผมน่าจะพอแล้วครับ ก็เหมือนกับไปได้เราตกปลาครับผม ก็จะใส่น้ำไปสักนิด เพราะว่าถ้าเราใส่เป็นเม็ดแบบนั้นนะครับผม ปลาจะกินหมดนะครับกินหมดเลยกินหมดแน่นอนครับผม เชื่อได้เลยครับผมแต่ถ้าเรา ใช้น้ำเหมือนเวลาเราตกปลาเราจะตกใช้ได้นานนะครับผมมันจะไม่หมดง่ายๆนะครับผม หลังจากนั้นเราก็รอสักแป๊บนะครับพี่น้องให้ ตัวอาหารที่เราใส่ไปนะครับผมจะได้ มันจะได้ละลายก็เข้ากันนะครับผม เพราะว่าถ้าเรา ใส่เป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับผมคิดดูครับผม พอมันเข้าไปแล้วก็ เหมือนอาหารปลาดุกนี่ครับ มันจะลอยนะครับพอลอยก็ปลาจะกินตัวเม็ดตัวเม็ดแล้ว แป๊บเดียวครับผมหมดนะครับแต่ถ้าแบบนี้เรามาปั่นเป็นก้อนนะครับพี่น้องเรามาบีบบีบบีบให้มันเข้ากันแล้วก็มาปั่นให้มันเป็นก้อน พอมันเป็นก้อนแล้วก็ปลาไปใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับผมสำหรับใส่ในมุ้งนะครับ ในมุ้งดักปลาแล้วก็ จะปลาไปดักครับผมเดี๋ยวก็หมายก็ริมคลอง กลาง กระท่อมผมนี่นะครับผม เป็นริมคลองครับผม มีปลาหวดปลาอีกองแล้วก็ลูกปลาซิวนะครับผม ก็พอได้หากินอยู่ครับผม ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับผมป่าแถวๆนี้ครับผม เพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่ามากครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะเดิน ตะลุยเข้าไปในป่าครับผมเพื่อไปดัก ไอ้ตาข่ายมุ้งนะครับผมสี่หลังนะครับจะได้ปลาไหมเอามาทำกับข้าวครับผมสำหรับ เที่ยงนี้นะครับผมจะไปดักทิ้งไว้ก่อนแล้วก็กลับมาตางปลาแล้วก็จะกลับไปดูอีกรอบนะครับผมโอเคครับไปกันครับผม ก็สวัสดีก่อนครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วครับผม ซึ่งน้ำเย็นมากครับผมตอนนี้เดินอยู่ในป่า นี่ครับผม เดินไปเรื่อยครับ จะวาง สักสี่หลังครับผมวางจากนี้ขึ้นบนนะครับผมวางไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็หาที่วางอยู่ครับผม ต้องหาที่น้ำนิ่งๆนะครับผมถ้าน้ำไหลเชี่ยวเกินไปก็ ปลามันไม่ค่อยเข้านะครับผม นี่ผมจุดแรกจะวางจุดนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็ทำการวางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมต้องให้มันมีช่องอากาศอยู่สักหน่อยนะครับผมคืออย่าให้จมน้ำหมดนะครับผมถ้าจมน้ำแบบมิดชิดเลยก็ปลาก็จะตายนะครับผมไม่สามารถหายใจได้ครับผมตอนนี้ก็ลูกปลาก็เริ่ม ว่ายมา วนเวียนอยู่แล้วครับผม จะเข้าไม่เข้าเดี๋ยวเราก็เข้าไปแล้วบ้างครับผม อาจจะไม่เยอะครับผม แล้วก็ผมจะใช้เป็น ทางไอ้พวกทางไหวปิดไว้นะครับผม ให้มันมีความร่มอยู่ด้วยครับผมอย่าให้โดนแสงแดดเกินไปนะครับผมโอเคครับพี่น้องเรียบร้อยครับผมหลังแรกครับผม ลูกปลาก็เริ่มทยอยมาแล้วครับเดี๋ยวจะเข้าใส่แล้วก็ผมค่อยเชิญ <laughs> ค่อยมาลุ้นกันครับผม ไปครับผมยังเหลืออีก3หลังครับ ปกติผมจะปามา8-9หลังนะครับแต่ว่าวันนี้ผมปามาแค่4หลังครับผมดักพอประมาณไม่เยอะครับผม ก็มันประสบความสำเร็จได้เยอะครับผมเวลามาดักแต่ละครั้งนี่กินไม่ค่อยจะหมดครับผมได้เยอะเกินไปครับผม เลยปามาแค่4หลังพอครับ4หลังก็ เหลือเฟือแล้วพอได้กินครับผม ไปกันต่อครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เดินหาหมายที่จะดักครับผม น้ำมันไม่ลึกครับผม เลย ไม่ค่อยจะมีหมายให้ตั้งเลยครับผม หากันไปเรื่อยๆครับผม ก็จะมีเป็นวังเป็นอะไรอยู่บ้างครับพี่น้อง ด้านบนนี้น่าจะได้อยู่ครับผม เห็นน้ำลึกๆอยู่ครับ ได้ครับผมจุดนี้น้ำก็ ไม่เชี่ยวจนเกินไปนะครับผมด้านล่างนู้นนะครับเห็นไหมครับผมน้ำใสๆเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขอ วางกับดักไว้จุดนี้ก่อนนะครับผมวางตะข่ายมุ้งนะครับ สวยครับจุดนี้ครับผม ตรงนี้เลยนะครับผมก็ หลังที่สองผมก็วางไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะใช้ ต้นเฟิร์นนะครับผมปิดไว้สักนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับผม ปิดไว้นะครับผมเผื่อใครเดินมา เผื่อก็จะเห็นแล้วก็จะขโมยได้ครับผมปิดไว้ แบบนี้ก็บางสักนิด มิดชิดสักหน่อยแล้วครับ ไปกันต่อครับผมดูบรรยากาศครับผมในป่าครับผม นี่ผมอาหารก็ยังเหลืออีก พอได้ดักนะครับผมประมาณ เดี๋ยวถ้าเหลือผมก็จะให้ปลากินนะครับผม แต่มุ้งของผมเหลือ2อันแล้วครับผมไปดักด้านบนนะครับลองเดินไปเรื่อยๆครับผม เดินชมบรรยากาศในป่าไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ปลาจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับผมแต่ว่าที่ผมมาดัก หลายครั้งแล้วครับผมที่ผมดักก็ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วผมก็ได้ปลาไปทุกรอบนะครับผมได้เยอะด้วยครับ แต่ครั้งนี้ผมปลามาไม่กี่หลังครับผมจะได้ไม่ได้นี้ผมก็ ไม่รู้ครับผมก็ขอให้ได้นะครับ มาดักวันนี้คือเป้าหมายคืออยากได้ปลาอวดนะครับพี่น้องมันจะกินอร่อยมากเลยครับผม ดูครับพี่น้องบริเวณนี้ก็น่าจะดักได้อยู่ครับผม โอ้มีปลาอีกองหลายตัวอยู่ครับ วงนี้ก็สวยครับผม เลือกไม่ถูกครับผม ไม่รู้จะดักจุดไหนดีครับ ขึ้นไปด้านบนอีกดีกว่าครับ หลังที่3ก็ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ปิดไว้สักนิดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวหลังสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเดินไปด้านบนนะครับ ไปดูว่าจะมีเป็นวังหรือว่าเป็นบึงยังไงบ้างไหมครับ ไปครับ เดินมาถึงหนึ่งจุดครับผมจุดนี้สวยมากเลยครับ แต่ว่าน่าเสียดายครับผม เพราะว่า ด้านบนจากนี้ไปที่เดียวก็มีอีกหนึ่งวังครับผม เดี๋ยวถ้าด้านบนดักไม่ได้จะกลับมาดักจุดนี้นะครับผมจุดนี้มัน น้ำมันลึกด้วยครับผม ปลาน่าจะมีเยอะอยู่ครับ นะครับข้ามไปดักด้านบนดีกว่าครับผม ต้องไปทางด้านข้างนะครับน้ำลึกเกินไปครับ เป็นยากจังเลย โอ้หนีโควิดมาเข้าป่าครับ ไม่ใช่ง่ายครับผม เดินในป่าอันตรายมีโรคครับผมต้องระวังครับ ต้องรอยเหมือนมีคนมาก่อนผมนะครับผมนี่ครับรอยเท้าครับผม ไม่รู้ใครครับผม น่าจะเป็นเมื่อคืนครับผมอาจจะเป็นคนมา ส่องกบหรือว่า หาสัตว์ส่องกบอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับผม ไม่รู้ครับผม บนไม่รู้ว่าจะมี เป็นบึงไหมครับผมถ้าไม่เป็นบึงเดี๋ยวจะกลับมาดักที่ด้านล่างนี้นะครับ น้ำเย็นมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ดักไปแล้วนะครับ ก็เดินมาชมด้านบนก่อนนะครับ ยิ่งเราไปด้านบนนะครับผมปลาก็จะเยอะขึ้นอีกนะครับผมแต่ว่ามันก็ ไกลเกินไปนะครับผม ผมก็ต้องเดินอีกไกลครับผมก็จะได้ดักนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ทำการดักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วางไว้หมดทั้งหมด4หลังแล้วครับผมจะกลับมาดูกัน ช่วงบ่ายๆจากนี้นะครับผม ว่าจะได้ตัวบ้างไหมครับ ต้องมาลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะได้ไหมครับผม ติดไปครับหน่อยครับผม อาหารนี่เหลือครับผม จะเทให้ปลากินนะครับ เรียบร้อยครับผมเดินทางกลับครับผม เกือบจะไม่ได้มาฮอลแล้วครับผม ตะไคร้มุ้งแล้วครับผม นี่ก็ เกือบ18 นาฬิกาแล้วครับผมหรือว่า6 โมงเย็นบ้านผมนะครับ มาดูนะครับผมว่า จะได้ปลาบ้างไหมครับพี่น้อง ผมก็วางไว้ หมายนี้ก็ใกล้กับสวนยางแล้วครับพี่น้อง ต่างปลาเพลินครับพี่น้องตัดหญ้าในสวนยางเพลินๆก็ นึกขึ้นได้จะกลับบ้าน ลืมไปว่า วาง ตาข่ายมุ้งไว้แล้วก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง สี่หลังจะได้ ปลาตังมือไหมครับผม หลังแรกครับผม หลังแรกลูกปลาติดนะครับผมลูกปลา โอ้โห หมายจะอุ้ย อย่างเยอะครับผม นี่ผมต้องเอาตัวแบบนี้ครับผมปลาไปเกงกวนจอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม จากที่เป็น ลูกกองนะครับผมที่ผมดักๆอยู่ ตอนนี้ก็มาเป็นลูกปลาซิวตัวเล็กๆแล้วครับผม นี่แกงคั่วสุดยอดเลยครับผม หลังแรกถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ได้ตัวเล็กๆแบบนี้ที่ต้องการครับผม เดี๋ยวจะไปกู้ด้านบนนะผมด้านบนมี3หลังนะครับพี่น้องเผื่อได้ปลาวดบ้างนะครับผม นี่ก็ เป็นลูกปลาทั้งนั้นครับผม โอ้ยแบบนี้นะครับผมที่ต้องการอยู่ โอเคครับผมเราไปลุ้นกันด้านบนครับผม ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงหลังที่2แล้วครับพี่น้อง จะหมานไม่หมานมาลุ้นกันครับผม อยู่นี่ครับผม ซุ่มใบไม้ไว้นะครับ โอ้โหติดครับผมเยอะไม่เยอะไม่รู้ครับผม โอ้โห ลูกปลาล้วนๆเลยครับพี่น้อง เยอะครับผม ดูครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวเหยื่อผมจะ ทิ้งคืนให้ปลากินนะครับพี่น้อง ติดอะไรก็ผม โอเคผมเดี๋ยวก็เก็บก่อนครับผม เรียบร้อยเก็บครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อ ทิ้งในน้ำให้ปลาได้กินต่อนะครับผม ตอนนี้ก็หลังที่3ครับผมนี่นะบนนี้นะครับ มืดแล้วหน่อย <laughs> มืดแล้วครับผมทุลักทุเลเล็กหน่อยเวลาเดินครับผมรีบ เดี๋ยวรถผมไม่มีกลวยด้วยครับเวลาขี่กลับบ้านอันตรายครับผม โอเคครับผมรู้ติดไหมครับลูกนี้ครับผม โอ้น่าจะไม่มีตัวครับผม โอ้มีครับผม หน่อยเดียวเองครับผมไม่กี่ตัวครับผม แต่ก็โอเคครับผมได้อยู่ครับ นี่ครับผม เป็นปลาซิวนะครับผม ใช้ปลาซิวครับผม โอเคครับ หลังสุดท้ายด้านบนครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เดินมาหาหลังสุดท้ายแล้วครับผมอยู่ด้านบนนี้นะครับผม ไม่รู้จะติดไหมครับผม โอ้โห โอ้โหเข้าอยู่ครับผม น่าจะหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่เลยครับผม สุดยอดครับหลังนี้ โอ้ได้ปลาวดด้วยครับพี่น้อง นี่ครับปลาที่ตามหาครับผมคือ ปลานี้นะครับผมตัวใหญ่ๆนี้นะครับ วันหลังผมจะไปด้านบนอีกครับผมจะไปดักปลาอวดนี้ครับผม กินอร่อยครับผม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ดูครับผม เอาใส่มุ้งนะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดอยู่ครับผมได้ปลาซิวเยอะครับวันนี้ ก็รวมๆแล้ววันนี้ก็สี่หลังก็เป็นกิโลครับผม หลังนี้ก็เยอะอยู่ครับผม น่าจะได้สักถ้วยนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผมมืดแล้วผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับผม วันหลังจะพามาดักกลางวันนะครับผมจะไปดักด้านบนนะครับผมดักปลาอวดนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับการดักตาข่ายมุ้งนะครับพี่น้อง ประสบความสำเร็จนะครับผมแค่สี่หลังก็ได้เป็นกิโลนะครับพี่น้อง โอ้โหได้ลูกปลาทั้งนั้นครับผมพอได้กับข้าวครับผม ลาเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมติดตามคลิปผมมาตลอดครับผม สวัสดีครับผม